ยกอ้าว
ตัวไหนแน่นอกอ่ะ
เอ้ยยิงทำไมครับ
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ผมแจ็คแป๊บโฮนะครับซึ่งในวันนี้นะเราจะจัดทริปนะครับผมนี่โอ้ไอ้เหี้ยนู่นสไลด์ไปถึงนู่นเลยเหี้ย เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะจัดทริปครับเป็นทริปแจ็คแป๊บโฮนะครับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นแจ็คแป๊บโฮแท้นะครับสำหรับใครอยากได้นะครับสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวละ20 บาทเงินไทยนะครับ TH บาทนะครับเวลาคุณใส่เสื้อตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอื่นนี่สามารถกระทืบคุณได้หมดเลยนะทุกคนแล้วก็จะโดนคนอื่นกระทืบได้แล้วก็ใส่กระทืบคนอื่นได้นะครับมันจะเป็นเหมือนเสื้อเป็นเหมือนเสื้อช็อปอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าคือเจอใครก็กระทืบได้หมดอะแล้วเขาก็กระทืบมึงได้หมดอะสมมติอะชื่นมันใส่กับกระหนกอยู่อย่างเงี้ยมึงไปเสือกมึงโดน2เรียนลุมกระทืบก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่ารับตีนไหวไม่ไหวแต่ว่าวันนี้ผมมา5คนผมรับไหวไงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกับรถกูนะของกูดีมทรงเชงของกูดีมทรงเชง
รถกากาขอไม่แตะครับ
อะไรนะเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยมึงหมอบเหรอ กูก็หมอบได้ครับ <laughs> กูก็หมอบได้ครับไปโรงเรียนไหนก่อนเราอะไปโรงเรียนไหนก่อนดี
เดิมชื่น
ไปโรงเรียนไหนอะ
ไปเดิมชื่อเลยไหมเพราะเราก็ย้ายมาจากโรงเรียนประชาชื่นเหมือนกัน
ไปเด
ไอเสื้อตัวเนี้ยเราสามารถโดนลุมกระทืบได้หมดเลยนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอื่นอะไรเงี้ย
ไม่ กูไม่กลัวกลัวไม่โดน
อ่ะกลัวไม่กลัวกลัวไม่โดนอ่ะงั้นไปไหนชื่อเลยตามมา
ไปเด
ซึ่งทริปนี้ของเรานะครับโอ้โหพีเซ็กอย่างแรงพีเซ็กแรงงี้ต้องนี่ครับผม <laughs> อย่างงี้ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะกูล้อเล่นเดี๋ยวรอมันก่อนเดี๋ยวรอมันก่อนไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยนั่นแรงอีกขั้นเหรอแรงอีกขั้นเหรอมึงฮะ มึงแรงเหรอ อย่าแซงกูดิล้มนานซะด้วย
โอ้ยโดน
โทษโทษโทษน้องชายไปไปไป เดี๋ยวเราไปประชาชื่นที่กูดูมาเนี่ยไอ้เหี้ยคันนี้ช้าสุดละ อาจจะไปไหนอ่ะมันรู้ไหมเนี่ยมันรู้ไหมเนี่ยมันจะไปไหนกันแล้วรถช้าแล้วรถอย่างกากไอ้เหี้ยดูควันขึ้นไอ้เหี้ยโอ้แล้วดูรถมันอย่างกากอะรถควันขึ้นเอาจะทันเพื่อนไหมเนี่ยเอา เฮ้ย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 เด็กบูมันตีกันอยู่เฮ้ยระวังไอ้ตีระวัง
ชื่อนักเลงกูกระชากเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยตีถอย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  ถอยถอยเฮ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนมันจะกระทืบเรามันจะกระทืบเราเพื่อนเพื่อนหนีขึ้นมาก่อนเฮ้ยกูโดนยิง
ของแท้เหรอสุดหล่อ
โดนยิงกูของแท้ทำไมกูของแท้ทำไม เฮ้ยมึงกระทืบพวกมันดิ
เจอของแท้กูเจอของแท้
เอามันดิ
แจงแป๊บโหกู
<laughs> เอามันเอามันเอามัน เฮ้ยเพื่อนมันมานี่ไงเพื่อนมามึงเจอแก๊งของแท้พวกกูดิ
วอดิด้านหลัง
ไม่ตาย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 โอ้ยมันมากันเยอะโอ้โหมันมากันเยอะ พวกแจ็คแป๊บโฮมันข้าง นี่ไงข้าง
ตาย
พี่เดิน
สวยมิก
ข้าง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 พวกแจ็คแป๊บโฮข้างโอ้ยเด็กตีกับเด็กบู เฮ้ย
แจ้งน้ำไม่อาบเลยครับคุณสัตว์
นี่ไงพวกอะไรอะฮะ
อ่ะเมียคุณละ
พวกอะไรฮะ
พวกไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แจ็คแป๊บโฮพี่โอ้โหพี่ขวานแรงเกินพี่ขวานแรงเกินพี่
อ้าวมึงสุดไม่ใช่เหรอชุดแก๊กแป๊บโฮอ่ะสุดไม่ใช่เหรอ
เปล่าพี่เปล่าผมอารมณ์ชั่ววูบพี่โอ้โหดูเลือดมึงดูเลือดโอ้โห
เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมึงเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนหนีไหมเหี้ยพวกมันเยอะจัดเลยหนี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 เฮ้ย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 มันไล่แทงมันไล่แทงอุ้ยโอ้โหกูจะหนีมันไล่แทง ไอ้เหี้ย โอ้โหบูทเสียงมึงกดแป้นพิมพ์อะไรขนาดนั้นน่ะกดคีย์บอร์ดอะไรขนาดนั้นน่ะฮะกดคีย์บอร์ดอะไรขนาดนั้นตาย หนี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  หลบ เออดีดีตีกูตายเลยลูกน้องลูกน้องจุ๊บหน่อยลูกน้องเฮ้ยน้องหนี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  หนีเจ๊แป๊บโฮหนีหนีไปหนีไป
เดี๋ยวถึงเพื่อนอะไรไอ้เหี้ย
กูหนีแล้วกูหนีแล้วไอ้เหี้ย กูหนีแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วกูเฮ้ยมันถีบโอ้โหกูจะไปมันไม่ให้กูไปไอ้เหี้ยโอ้มันขโมยรถกูกูหนีเหมือนกันกูหนีเหมือนกันโอ้โหไอ้เหี้ยมันเยอะซะด้วย ปึ๊บมาเด มาเดไอ้เหี้ยปึ๊บหลบก่อน มันตีกันเองมึงตีกันเองไหมกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่ง
ของแท้ของแท้
เฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยหนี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 กูหนีเข้าซอยบ้านใครไปด้วยเนี่ย
สี่คูณร้อยไอ้เหี้ย
เอ๊ะมึงกระโดดไปดิ
เออ
กูโดดแล้วเนี่ย
เออ เออ เออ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 ถีบกูดิถีบกูถีบกูถีบกูกูจะได้ลุกไปตีมึงโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไหว สวยสวยนกหัวขวานตัวนกหัวขวานช่วยพี่นกหัวขวานช่วยพี่ <laughs> สวยนกหัวขวานไอ้เหี้ยตัวนี้เก่งว่ะใครวะ
น้อยแม่ไอ้เหี้ยโจอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถีบแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันโหดว่ะไอ้เหี้ยมันเยอะด้วยเนี่ยโอ้โห
ตาย
เฮ้ยนกหัวขวานยังเอาอ่ะไอ้นกหัวขวานยังเอาอ่ะอุ้ยไอ้นกหัวขวานเอาเกินเฮ้ยนกหัวขวาน หัวขวานตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวน้องชาย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูยิงมันให้เดี๋ยวกูยิงมันให้
บังบังเอาหน่อยบังบัง
บังอะไรบังเฮียอะไรกูเป็นแจ็คแป๊บโฮน้องกูเป็นมอสโค
เอาไม้เยอะก็ได้มันลุมแม่งอ่ะ
โอ้โหมันบอกเอามาเยอะก็ได้มันลุมแม่ง
พี่ทำแบบมา
ลุมเฮียอะไรสัตว์ไม่มีลุม อุ้ยเพื่อนมันมา เฮียอะไรเนี่ยอุ้ยกูโดนต่อย <laughs> มันลืมคักอาวุธมันลืมคักอาวุธมันลืมคักอาวุธ โอ้โหแม่งมาเป็น10 โอ้โหมันเอาบาเลต้าไล่ยิงเลยเฮีย เฮ้ยเกินไปปะวะ โอ้มันมาอย่างเยอะ มันมาอย่างเยอะไอ้เหี้ยกูไปก่อนงั้นกูไปก่อนเลยไว้ก่อนไว้ก่อน
ไปเลยอยู่นี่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 
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยมึงดูกูโดนไล่กระทืบมึงดูกูโดนไล่กระทืบ มึงดูกูโดนไล่กระทืบไอ้เหี้ย กูต้องกินยา
แขนไม่เหมือนเอเลี่ยนเลย
เฮ้ยเหี้ยเมเลือนช่วยด้วยเมเลือนช่วยด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
รถน้องกู
รถกูไอ้สัตว์
พี่แจ็คไปไหน
หนีกันไอ้เหี้ย เหี้ยมันไล่ยิงกูมันไล่ยิงกู โอ้คือมันจะเอากูให้ได้กูเลี้ยวเข้าบ้านก่อนบ้านใครไม่รู้บ้านกูไม่ใช่ <laughs> บ้านใครไม่รู้บ้านกูไม่ใช่ เฮ้ยมันจะสับกูแล้วไอ้เหี้ยขวานมาจามกู
เฮ้ยโดนมึงต้องควักบาเลต้าละ มันเอาปืนยิงกู
ล่วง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 แล้วล่วงแล้วเพื่อนมีอีกเขามีอีกเอาไปทิ้งไม่ได้เพื่อนคนละสถาบันอุ้มกันไม่ได้ไอตัวขวานเจี๊ยเนี่ยขวานอย่างแรงไงอย่างโกงไงสัตว์
เออไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ
<laughs> ขวานแม่งแรงจัด
ไอ้เหี้ยมันทำอะไรได้
มันเอารถกูไปซ่อนตีมันเอารถ
เพื่อนมันจะชุบเพื่อน
ตีออกตี ตีออกตี
สวย
เหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ยใส่เหี้ยอะไรหมวกมึงไอ้
สวยพี่ครู
เหี้ยอะไรเหรอ โอ้โหโอ้โหอย่างแรงโอ้โหดูขวานมัน
เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรมึงไงไอ้สัตว์ไม่เล่นปืนมึงตู้พวกกูได้ไหมไอ้สัตว์ หืมไอ้สัตว์หืม หืมหืมหืม ฮ่าฮ่าฮ่า ที่มันฟาร์ม โอ้โหไอ้เหี้ยกูล้มอย่างนานเลย นี่ไงเฮ้ยสวยสวยลูกน้องกูมา
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ย
โง่โง่โง่แล้วโง่อีกโง่แล้วโง่อีกโง่แล้วโง่อีก
เฮ้ยเมลายมาเมลายเมลายช่วยด้วยเมลาย เฮ้ยโอ้โหน้องกูโดนยิงตายต่อหน้าไอ้สัตว์ แหวบอน โอ้น้องกูโดนยิงต่อหน้ากูต้องยืมปืนญาติมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันเล่นเกิน มันเล่นแบบเกินไป ไอ้สัตว์พวกไหน พวกไหนยิงพวกไหนยิงไอ้เหี้ยกูชุบน้องกูก่อน
นี่ไงนี่ไงเอามาแต่งมาคืนพี่
อ๋อเฮ้ยไอ้เมลายคือมึงจะเอากับกูว่างั้นได้
เอามาแต่งมาคืนพี่
ได้ เมลายเหรอมึงเฮ้ยมันจะแทงกูโดดกูหมุนทัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวยตายหนึ่ง น้ำไม่อาบไอ้สัตว์ตกกระปรกโสโครก
ว้าวกะหรี่ว่ะ
ส่วนที่อะไร
ไอ้โฟก
ปล่อยศพปล่อยศพ เฮ้ยงงเงาอะไรมึงงงเงาอะไรมึง นี่ไงเจอกูโบกกะลีดิ เจอกูโบกกะลีเจอกูโบกกะลีดิเจอกูโบกกะลีดิฮะมึงเล่นปืนเหรอพวกกูใช่ไหมไอสัตว์นี่ไม่รู้จักเด็กบ้านซะแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอภิชาติอภิชาติเราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเกินโอ้โหเกินโอ้โหอย่าเล่นอย่าเล่นปืนเลยอย่าเล่นปืนอย่าเล่นก็ถึงตายนี่ไงสัตว์นี่ไง ความไว้ใจทำคนให้โง่งมงาย ตายใครตายวะน่ะสวยน้องเฮ้ยหนีหนีหนีพวกเราออกเลยพวกเราออกเลยเร็วเร็ว
หนี
มันไม่มีอะไรเลยพี่บัว
หนีหนีหนีไปไปน้องน้องออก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 ซ้อนสามเอารถ
ตำรวจมา
ตำรวจมาเร็วเร็ว ขึ้นมากับพี่ขึ้นมากับพี่ไอเนี่ยไอผมไม่ค่อยสายเจอขึ้นมา
ไอแลมโบใครอ่ะ
พี่ยังนี้อยู่เลยอ่ะ
แลมโบเหี้ยอะไรรถออติมัส